ล้วน
ค่ะ
ดูแม้กระทั่งในพระเนี่ยนะครับ พระสงฆ์นั้นเนี่ยก็มีพระที่เราทำไมต้องมีพระวิญญาธิการเพราะพระวิญญาธิการท่านเป็นเหมือนกับพระฝ่ายปกครอง
อืม
ไปเที่ยวศึกใครต่อใครที่ทำผิดพระธรรมวินัยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ไม่ได้แปลว่าใครอยู่ในคราบของอะไรแล้วแปลว่าต้องดีหรือต้องเป็นว่าแปลไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยนักการเมืองก็มีทั้งคนดีคนไม่ดีนักวิชาการก็มีทั้งที่จริงและไม่จริง นะฮะคนทำงานที่เป็นคนทำงานที่ดีและไม่ดีก็มีในภาคเอกชนก็มีเพราะนั้น NGO ก็ไม่ได้แตกต่างไปจากเรื่องเหล่านี้เพราะฉะนั้นต้องแยกแยะครับ
ค่ะ
ว่าผมเชื่อว่า NGO 8,000 กว่าหน่วยที่ปรากฏตัวและ 20,000 หน่วยที่เขากำลังทำงานกันอยู่ในทั่วแผ่นดินนั้นเนี่ย ผมเชื่อว่ามีดีมากกว่า แล้วก็เวลาบางครั้งเนี่ยนะครับ การที่คนคนหนึ่งแสดงตัวออกมาในทางที่สังคม รับได้ลำบากนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้แปลว่าเครือข่ายและเพื่อนฝูงและคนทำงานในเครือข่ายทั้งหมดนั้นเป็นคนแบบนั้นทั้งหมดเพียงแต่ผู้แสดงออกนั้นเนี่ยอาจจะแสดงออกแล้ว ทำให้คนรู้สึกรับไม่ค่อยได้เลยผ่านไปไม่ยอมรับคนอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียงนั้นด้วยซึ่งอันนี้ก็ต้องใช้ปัญญาในการแยกแยะอย่าใช้อารมณ์
อืม ค่ะตอนนี้ในเรื่องของความเข้าใจระหว่างรัฐบาลแล้วก็ NGO ด้วยกันเนี่ยตอนนี้เริ่มมีการเผชิญหน้ากันบ้างหรือว่าความไม่เข้าใจเกิดขึ้นกันบ้างอย่างบางกรณีที่มีปัญหาความเคลื่อนไหวนะคะก็จะนำมาสู่ความไม่เข้าใจตรงนี้มันกลายเป็นช่องว่างทุกๆครั้งมันจะลดช่องว่างตรงนี้ได้ยังไงคะ
ก็ต้องหันหน้าเข้าหากันนะครับ
<laughs>
การหันหน้าเข้าหากันด้วยปัญญาท่านอาจารย์หมอประเวศวสีนะครับท่านกำลังนำเสนอแนวคิดอันหนึ่งที่ผมคิดว่าจะเป็นทางออกที่สำคัญมากของประเทศไทย คือการสร้างยุทธศาสตร์ทางปัญญา
อืม
ยุทธศาสตร์ชนิดอื่นคือยุทธศาสตร์จะเอาชนะคนนั้นจะยุทธศาสตร์ชนะกลุ่มนี้จะเอาชนะในท่าทีและจุดยืน เป็นยุทธศาสตร์ที่ไม่ยั่งยืนยุทธศาสตร์ที่ดีที่สุดคือยุทธศาสตร์ทางปัญญายิ่งพัฒนาเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้น
อืม
เรื่องนี้เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องฟังดูเหมือนใหม่แล้วยาก แต่ว่าเรียนจริงๆครับว่า หากเราตั้งทัศนคติในการมองอย่างแยกแยะ ใช้ปัญญาในการมองเราจะพบว่าไม่มีใครเลวทั้งหมดแล้วก็ไม่มีใครดีทั้งหมดครับ
กับยุทธศาสตร์ของ NGO ที่มีการเสนอมาทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่จะให้มีการเสนอต่อไปยังคณะรัฐมนตรีเนี่ยคิดว่ามันจะมาช่วยจัดระบบตรงนี้ได้ด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับเพราะเป็นสิ่งที่ไม่ใช่รัฐเป็นคนไปเที่ยวสร้างกรอบอะไรแล้วก็ไปบอกว่าต่อไปนี้เธอตรงประพฤติตนให้เป็นแบบนี้แต่นี่คือสิ่งที่พวกเขาหารือกันมาเองแล้วก็บอกว่าถ้าได้อย่างเนี้ยก็คงจะดี
อืม ค่ะ อืม
อย่างเนี้ยก็ทำให้มีจุดในการร่วมกันได้มากขึ้นครับ
เราจะมีการนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้เมื่อไหร่คะ
ตรงนี้อยู่ระหว่างการนำเสนอท่านรัฐมนตรีว่าการก่อนนะครับ
อืมค่ะ
ก็ท่านรัฐมนตรีว่าการมีอำนาจหน้าที่ในการเซ็นเรื่องไปยังนายกรัฐมนตรีก่อนแล้วก็ท่านนายกเป็นผู้พิจารณานำเสนอเข้าครม.ครับ
ค่ะ ค่ะในเรื่องของการทำงานของ NGO เนี่ยทางกระทรวงได้มีการวางกรอบเห็นบอกว่าจะมีการให้รางวัลเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจกับ NGO ที่ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศด้วย
ครับก็มีท่านปลัดกระทรวงนะครับท่านผานิชนิติธรรมประภาสวันนั้นท่านบรรยายและท่านก็พูดถึงเรื่องของหลักเกณฑ์ในการพิจารณาให้ความดีความชอบ
ค่ะ อืม
ซึ่งปกติแล้วก็มีอยู่แล้วในระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการขอรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์
ค่ะ
ในเรื่องของตระกูลดิเรกคุณาภรณ์ซึ่งเกิดขึ้นในสมัยท่านนายกบรรหารเนี่ยนะครับ
อืมค่ะ
จะเป็นผู้บริจาคทรัพย์สินเป็นผู้ทำคุณงามความดีให้กับราชการจะเป็นนักกีฬาที่เด่นดังหรือคนที่ทำอะไรที่ดีๆให้กับสังคมเนี่ยก็สามารถมาขอรับพระราชทานได้
อืม
อันนี้ก็เป็นแนวทางหนึ่งเรื่องอื่นๆก็เป็นเรื่องการจริงๆไม่จำเป็นจะต้องเอาเฉพาะเรื่องเครื่องราช
ค่ะ
เพราะจริงๆคนทำความดีนั้นสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดคือความภูมิใจ
อืม
ความภูมิใจเกิดขึ้นได้แม้เพียงแค่ว่าการให้โล่รางวัลการประกาศเกียรติคุณหรือแม้กระทั่งการได้เอ่ยชื่อของเขาในสื่อสาธารณะทำให้สังคมมีความรู้สึกว่าคนคนนั้นเป็นคนดีเป็นคนน่าภาคภูมิใจ
ค่ะ
เป็นกำลังใจอย่างนั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราเชื่อว่าถ้าสร้างให้เป็นระบบ ก็จะทำให้เกิดการให้มากมายในสังคมนี้ครับ
ค่ะคิดว่าในเรื่องของการให้เครื่องราชเนี่ยเราจะมีคณะกรรมการที่จะพิจารณาด้วย
อันนั้นเข้าใจว่าเป็นเรื่องที่เป็นไปตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งกระทรวงคงจะมีส่วนเกี่ยวข้องค่อนข้างน้อยนะครับแต่อันนั้นผมไม่อยากให้เป็นจุดเป้า
ค่ะ อืม
เพราะเราเชื่อว่าการมี วิญญาณแห่งการเป็นอาสาสมัครของสังคมไทยนั้นเนี่ยจริงๆมีอยู่แล้วและที่ทำเนี่ยก็ไม่ได้หวังแก่อามิสสินจ้างรางวี่รางวัลเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเชื่อว่าเพียงแต่สร้างระบบในการที่จะสังคมให้กำลังใจแก่คนทำความดีปรบไม้ปรบมือช่วยเอื้อให้เขาสามารถทำความดีของเขาไปได้ก็จะเป็นประโยชน์แล้วครับ
อืม อ๋อค่ะ อืมค่ะพอมีรางวัลนี้จะกลายเป็นว่าทำเพื่อหวังสิ่งตอบแทนอย่างนั้นไป
เลยกลายเป็นเรื่องจ้างให้ทำความดีไป
ใช่ค่ะตรงนี้ไปตรงนี้มันก็เหมือนดาบสองคมเหมือนกัน
ครับ
นะคะแล้วในเรื่องของ การที่เราจะดูแลต่างๆองค์กรพัฒนาเอกชนเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีเป็นรูปธรรมผ่านคณะรัฐมนตรีไปแล้วเราก็มีการดำเนินการต่างๆแล้วเนี่ยทางกระทรวงเนี่ยจะดูแลพวกเขาในลักษณะไหนได้บ้างคะ
คงเป็นเรื่องทั้งระบบรัฐบาลกระทรวงเป็นแค่ทางผ่านที่เขาขอผ่านเข้าไปยังคณะรัฐมนตรีถ้ามีมติออกมาก็แปลว่าจะไปเกี่ยวข้องกับหน่วยงานต่างๆของรัฐราชการทั้งหมดนะครับจะมีมิติทางด้านการเงินการคลังอันนั้นก็จะไปว่ากันที่กระทรวงการคลัง
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
จะมีมิติในเรื่องของการช่วยส่งเสริมการเข้าไปทำงานในชุมชนทีนี้ก็ไปทั้งกระทรวงมหาดไทยกระทรวงศึกษากระทรวงสาธารณสุขอย่างเงี้ยมันก็จะเกี่ยวข้องไปหมดเลย
อืม องค์กรใหญ่เข้ามาร่วมกันมากขึ้นนะคะช่วยกัน
ครับหรือแม้กระทั่งการพูดถึงเรื่องการยกเว้นภาษีอากรนำเข้าของบางอย่างเพื่อจะช่วยให้กลุ่มคนพิการสามารถใช้ประโยชน์จากวัสดุอุปกรณ์เหล่านั้นได้ง่ายขึ้นอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะถือเป็นส่วนหนึ่งของแผนนี้ได้ครับ
อืม ค่ะ สิ่งที่เราคาดหวังไว้เป็นยังไงบ้างคะกับการที่เราจะพัฒนา NGO ในประเทศไทยของเราเนี่ยค่ะ
ผมคิดว่าเรายังไม่ได้ก้าวถึงบันไดขั้นสุดท้ายแต่เรากำลังก้าวบันไดขั้นที่หนึ่งที่สำคัญเพราะยังไม่เคยมีมาก่อนเลยที่รัฐบาลไทยจะได้มีโอกาสรับฟังเรื่องนี้เป็นจริงเป็นจังเป็นแบบแผนเข้ามาเพราะเขาประชุมกันทุกจังหวัดเข้ามาจากทุกภาคแล้วก็นำเสนอเข้ามาอย่างสันติ
ค่ะ อืม
ก็เป็นโอกาสดีนะครับเป็นบันไดก้าวสำคัญที่ทำให้เกิดการร่วมมือกัน ถ้าหากว่าหันหน้าเข้าหากันในการพูดคุยหันหลังพิงกันในการทำงานไม่กีดกันกัน อย่างนี้ผมเชื่อว่าประโยชน์ที่ตกเนี่ยก็อยู่กับประชาชนและสังคมไทยทั้งนั้นนะครับ
ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะเรื่องของยุทธศาสตร์การพัฒนา NGO หรือว่าการพัฒนาองค์กรเอกชนในบ้านเรานั้นก็ได้เนื้อหาสาระครบครันทีเดียวค่ะไม่ว่าจะเป็นยุทธศาสตร์ในการพัฒนา NGO ก็ดีนะคะว่าสิ่งสำคัญนั้นจะต้องมีการร่วมกันทำงานกันให้มากขึ้นเอื้ออาทรกันให้มากขึ้นนะคะเพื่อจะให้สังคมไทยนั้นมีความสุขอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดเพราะว่าเกิดจากการร่วมมือกันอย่างจริงจังวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณวิทยากรที่ให้เกียรติมาร่วมกับรายการของเราวันนี้ค่ะคุณวีระศักดิ์ โควสุรัตน์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ